ยังแม่งใหม่บ่ล่ะ
ใช่
ใช่ละ
เยอะเยอะ
เบิด
อืม
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอย่างอยู่อย่าง
แกงจะหน่อไม้มื้ออื่น
อ่ะ
นี่
ขัวน้ำพอ
หัวน้ำเพาะที่มันได้
มืออื่นจะติดตามขัวมืออื่น
หัวนี่มืออื่น
อุ้ยไฟได้ไหนแมงกินหน่อยใหญ่
เริ่มขัวพี่น้อง
ขัวเลย
ขัวธรรมชาติเฮา
ใส่ ใบขิงข่า หัวขิงไข่ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง หาจุดจี
โอ้
นี่นี่นี่ไปเห็นแล้ว
ช่วงโควิด
โควิดห้าจุดจี
หาจุดจี
ช่วงโควิด
เลยไม่ใหญ่
ใส่ใส่นะ
ใจ
นี่ก็ได้ครู
สาดบ่เห็นหูอัน
โอ้โหสิได้ได้อยู่ดอกแม่ โอ้ย
ใจ
อย่าไปเด้อโอ้
มากับอี
โอ้ย
นี่นี่
เม
ไปเห็นแล้ว
กับอาแล้วก็น้อง
นี่นี่
แหะพอว่าไหนบัก้ขาม
โอ ยเนาะ กะไม่ใหญ่
โอ้ยเอาบ่เห็นหูหรอคะ
ไหนวะข้าว
สิได้กินอยู่ว่าเฮ้ยเนี่ย
หาเอาน้ำขี้ควายเนี่ยนี่
หาน้ำขี้ข้วยพี่น้องเอ้ย เคยกินอยู่บ่เด้ นี่
โควิดหาจุจีกิน
โอ้ยนั่น
โอ้ยดูบ่ตะไหนบักขาม
เออเออ
นี่ด่าน้าไม่ ไม่กูอยู่เนี่ย
อุ
บอนกู้
ยนี่
บอนกูเที่ย
แม่นบ่แม่น
โอ้ยไปเบิดแต่ไม่ใหญ่
หาจุดจีจุดจี
นี่นี่
ใจเนี่ยเที่ยไปดอก
เดี๋ยวนี่
เห็นบ่ล่ะ
แม่นบ่วะบ่แม่น
<laughs>
แม่นบ่
มาสิบายมือเดียวได้เนี่ยอันนี้ดู
โอ้แม่นจังเนาะ
หาจุดจี
เปิดแล้วบ่
อ่ะ
ไงจุจีเด้อ
นี่นี่เด็กก็เห็น
ผู้ใดเคยกินเนี่ยจุดจี
บ้านจะมีบ่บ่
<laughs> จุดจีหาเอาน้ำขี้ควาย
นี่นี่เอ้ยเอ้ยอย่าฟังเสร็จแล้ววะ
ใช่ละตัว
มึงหนึ่งนี่นะ
นี่
มันอยู่นี่เลยนะ
เดี๋ยวอ่านมา นี่
มาโลด
หาจุดจีจุดจี
จุจีขี่ขั้ว
จุจีขี่ขั้ว
ไหนบ่ล่ะ
ได้ได้ได้
สบายดีนะดิ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
อย่าเงี่ยงไฟมาดิล่ะบ่เห็น เอาสบายดีไหมอย่าเนี่ยมา
สวัสดี
ใส่หาเบิ่ง หาจุดจีน้ำขี้งัวขี้ควายสิเด้อพี่น้อง ใส่จับเลยได้นี่เด้อ ขัวแซ่บๆ ผู้ใดเคยหาผู้ใดเคยกินแน่แบบนี้ หูหมอนี่เงื้องเด้อวะนี่ ว่ามันตัวหน่อยละเนี่ยนี่ดิ
ตัวใหญ่มันไม่หรอก
อ้าว อ้าว
ตัวนั้นจะแสบ
หมอเซน
ฝรั่งเอาไปเลย
มาหายแม่ พาพี่น้องมาเบิง หาจุดจี อยู่น้ำขี้งัวจังสิเนาะ
อยู่น้ำขี้งัว
อ่า
โอ้ย เมื่อแต่ก็ค้างไป อื่นเช้าจะกิน กินมาได้แล้วตอนนี้
จะสิออกอันนั้นบ่สิออก
แมงกิโน่นเด้
โอ้ยมีจะนู่นจ้ะ
นี่ได้ไหมคะ
เด้ไหม นี่
ใช่
อยู่นี่ อันนี้
นี่เด้
มาบ่จากจับก็จำเป็นจับ
โอ้ย มาหาเนี่ย ต้องได้จับ
เรียนไหนมาค้างจับ
คุณ อืม โอ้ยได้บ่จักสิบตัว
ตาได้จักโต
กายสิบตัว
ฮะ
กายสิบตัว
กายสิบตัว
นี่
นี่เด้นี่ตัวนี้
กำลังหา หาน้ำทงไห้ทงหน้าพี่น้อง พอได้มีพอได้กิน ใช่ละ
ตัวนี้เก้า
ตัวเก่า มันลงดินแล้ว เป็นหูเป็นหูเป็นควาย อันนี้ ไป
นี่ว่าไม่ถูกตุ
ก็ได้แต่ว่าอันนี้ ยืนอยู่ในขี้ควาย
ใช่นะ
นายตัวหน่อย
อันนี้ เก็บเก็บเทละโตเนี่ยนี่เนาะ เก็บเทละโตเทละโตขัว แสบๆมืออื่น เดี๋ยวสิขัวให้เบิ่ง พาโต ได้ได้ อืม ขี้งัวขี้ควายเต็มเต็ม
อืม
หลายเนาะ
อืมด้วยนี่บ่มันบ่ได้เลยนี่ คันพ้นตกมือใหม่มึงมา ตกคือมือแรกนี่มืออื่นตอนแรกมืออื่นมาโอ้ย
อืม
นี่มันได้มือเลยนี่ มาอยากโดก
ช่วงโควิด หากินเนี่ยนี่บ่ได้ไปตลาดตะดี
หาธรรมชาติ
ออกตลาดยากพี่น้อง เขาในเมืองกับเขาเขาบ่ได้
แล้วตะกี้หันได้บ่ได้
โอ้ยไผสิบ่จับกูก็จับ
ดิน
โทษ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 
อืม นั่นน่ะ
อืม เอา
จงใส่ขี่ไม้เด้อ
ไม่วะ
นั่นขี่เก่านี่ อิหยังน่ะ
ยังแม่งใหม่บ่ล่ะ
มันจะใหญ่กัน
ใช่ล่ะ
เยอะเยอะ
เบิด เบิด
บ่เดียวแป๊บเดียว
ดีเห็นเบิดจะได้
มันยังฮะฮะนี่นี่นี่เบิดเลย
นี่นี่ นี่เฮ้ย
เก็บเอา
ไม่เขียนครับ
เอาวงมันออกมันบ่เห็น เออโอ้ยอีด่าไปเอ้า
มันเป็นยัง
บ่เป็นหยังเฉย เอาวงออก เขียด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  ใช่ละเขียด
ได้เขียนแต่ว่า
เอาวงมันออกนี่มันบ่เห็นนี่นะ นี่ได้เขียดพี่น้องเขียด คุบเขียด อันนี้คือเขียด ไป
เอาอีหละ
กินเหรอ
กินเฉย
เก็บแมงจีนูนต่อวะนี่
นะ
ได้ได้
ได้เลย
นี่นี่
นี่นี่ได้ง่ายนี่นะ
งานนี่บ่
นี่เด้ง่ายถึงนี่ว่าเป็นแดงๆอยู่
ใส่
นี่นี่นี่
นี่นี่เออสั้นงานนี่
งอ
นี่นะ
บอบอพี่พี่พี่ละนี่นี่
นี่
เออ
มันอยู่รุมมันบ่มี
เอา
นี่นี่ตีน
เฮ้ยนี่ค่ะ
จักอยู่ใส่
บโลกนะบุญจ้ะ
คือนะ
กะมันบ่แห้งหา
ดิ
เออ
จะไปทางไหนแต่บันจะสิเห็นมันบัน
เก็บแมงจีนูนเก็บแมงจีนูน
นั่นอีกละ
นี่พี่น้องแมงจีนูนเอาจับเอาน้ำใหม่
เอาเด้อ มาเลย
แมงจีนูนขัวแสบแสบแสบนี่อีกตัวหนึ่ง
แต่ว่าคันมันไตออก นี่มันเน่มันไตออกนี่ เอาช่องยางมัดบัด
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวบัดนี้ เบิ่งผลงาน <laughs> โอ้ หลายเติบเลยนี่
นี่คือบอกว่า
เอ้ย นี่มันเต็ม
ค่ะ เป็น แต่บ่แม่น
มันสิปิวได้ยังไง เบิดอะ
อู
แม่อีหยังว่าสีเขียวๆนี่
อุ้ยบินแบบตัวน่ะ
บินไปนับนะ
ไอ้สั้นเอาวะนี่
ไปขั่วขวดอะไรสิ
เอ้า แมงจีนูนบ่
มีจีนู
แมงจีนูนแน่
ไปขวดเอาบ่สม
จีนูจุจี
เออจีนู่นก็ อันนั้นตีเอาในกุกไม้
เหม็นขี้งัว
ได้เติบ
เขียมวนจังหน่อย
ไปเด้อ
ม่วนเหรอ
เออ
ได้ เนี่ยอย่าบุกไป
เขียวบ่เต็ม
เอ้าเคยคาลูกอยู่
เอ้า ยิบยับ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 
ไอ้นะมืดแล้วบ่
ป้ากะเหลี่ยมผู้ดีเลยกบ
มือมึงหน่อย
เบิดอะ
เขียดออกได้บัดนี้
โอ้ได้หลายตื้อเพื่อน
อืม
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยยังอยู่ยังอยู่
อยากจะเอาไม้มืออื่น
อืม
นี่
ขวน้ำพอ
หัวน้ำเพาะตีมันได้
มืออื่นจากติดตามขวมืออื่น
หัวนี่บ่อื้อ
อุ้ยใครได้ไหนไหม
อ่า นี่ตื่นเช้ามาเจียมสิขัว แมงกุดจีแมงจีนูนที่ไปเยี่ยงมาเมื่อคืนนี่ได้ร้ายเตอะพี่น้อง
แรงไปไหมบ่
ฮะ
แรงไปไหม
มาแดงไปไปไต่จีนูน ได้ได้ได้
มันสิบ่มีแนวกิน
ช่วงโควิด
เบิดแล้วบ่อยู่ก้นอันนี้บ่มีติ
จังหวะคือกันถอกเบิ่ง ตัวเยอะๆเยอะๆผู้ใดเคยกินแน่ แซ่บๆหายาก
อาหารแซ่บ
มาพี่น้องมาเริ่มขัวกันเลย นี่ก็คือแมงจีนูนกับกุดจี หายากหากินยาก
กว่าสิหาได้เนาะ
อาหารบ้านนาหากินน้ำขี้ควาย
คั่วแบบธรรมชาติคั่วบ่ได้ใส่อิหยัง มันจึงแซ่บใส่แต่เกลือกับแป้งนัว น้ำมันก็บ่ใส่พี่น้องผัก
แซ่บๆเดี๋ยวไปได้กินข้าวสบายดีแน่แม่พอ
สบายดีเด้อพี่น้องกินข้าวมาเด้อมาเด้อ
สบายดีเด้อบ่สุข มาเด้อมาเด้อ
กินขวดกุจี
สบายดีสบายดี
สบายดี กินขวดจุจี้
สบายดีพี่น้อง
ก็แม่งขนุน
กุจีก็แม่งกินนู่น อาหารลาวแซ่บแซ่บ
ขัวเดียวนะ
หัวแล้ว เป็นชั่วโมงกว่า
ต้มหน่อไม้
ทำไม
เดี๋ยวบอกพี่
แจ่วกะปิ
อืมเดี๋ยวเข้มๆมัน
ได้อยู่
คือตัวเข้ม
พอดีพอดี
นัวนัว
มันจะบ่เปลืองเหรอ
พอดีนัว
กินข้าวเลยมาเลย สวัสดี มาเลยมาเลยพี่น้องเด้อ
ต้มปลาต้มปลา
มามา
ต้มปลาวะนี่
แบบ
ต้มปลา